Read My Lips โดยครูพัฒน์ พลเรือตรีหญิงดรพัชราวัฒน์อักษร Read My Lips วันนี้ นำคำพูดของ Rob Bell ซึ่งเป็นนักเขียนชาวอเมริกัน เป็นนักพูดแล้วก็เป็นอดีต ศิษยาภิบาลนะคะ ซึ่งเป็นคนก่อสร้างโบสถ์ในมิชิแกนขึ้นมา คำพูดเนี่ยมีคนชอบเยอะเลยค่ะ พูดว่า renewal is what happens when you realize that some of this stuff you have been carrying around doesn't matter หมายความว่า ความจริงแล้วอะเราควรจะต้องมีการฟื้นฟู เราควรจะต้องมีการเริ่มต้นใหม่ ถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่งเราเกิดตระหนักว่าสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายอะไรเลย ลองดูนะคะ บางครั้งเราทำอะไรอยู่ตั้งนานเนี่ย เรานึกว่ามันจำเป็น เรานึกว่ามันสำคัญ แต่ลองมองดีๆค่ะ บางครั้งมันอาจจะไม่สำคัญก็ได้ และถ้าเกิดว่าเราตระหนักวันไหน ก็ขอให้เรา renewal ตัวเราเองนะคะ เราลองฟื้นฟูจิตใจเราหันกลับไปเริ่มต้นใหม่นะคะ ติดตาม Read My Lips ฟังเรื่องดีๆต่อชีวิตได้ที่นี่ Navy Time เรื่องดีๆประเทศไทยยามเช้า